เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยังนะครับ วันอังคารที่ 26 สิงหาคม 2568 เป็นอีกวันที่หลายคนวางแผนจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่คุณรู้ไหมครับว่า วันนี้มีพลังงานบางอย่างที่คุณต้องระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องอุบัติเหตุและความใจร้อน วันนี้จะเป็นวันดีของคุณ หรือเป็นวันที่ต้องตั้งรับให้มั่น เรามาหาคำตอบไปพร้อมกันเลยครับ ในคลิปนี้ผมจะเปิดดวงชะตาประจำวันให้คุณแบบละเอียดครบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรักของทั้งคนโสดและคนมีคู่ พร้อมทั้งฤกษ์มงคล สีนำโชค และที่สำคัญที่สุดคือคำเตือนพิเศษสำหรับปีนักษัตรที่ต้องระมัดระวังในวันนี้ เพื่อให้คุณสามารถวางแผนชีวิตได้อย่างรอบคอบ และคว้าโอกาสที่ดีที่สุดไว้ได้ครับ คำพยากรณ์ทั้งหมดนี้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยโบราณ ซึ่งผมได้ศึกษาและรวบรวมสถิติมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ข้อมูลที่ออกมาแม่นยำและเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านมากที่สุดครับ มาเริ่มกันที่ภาพรวมของวันอังคารที่ 26 สิงหาคม 2568 ซึ่งตรงกับวันขึ้น 3 ค่ำเดือน 10 ปีมะเส็งกันก่อนเลยนะครับ วันนี้ถือเป็นวันดีที่เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ งานที่ต้องการความมั่นคง สามารถประกอบการมงคล หรือถอยรถใหม่ได้ในบางช่วงเวลาครับ แต่ต้องย้ำเลยว่า พลังของเคราะห์ภัยจากอุบัติเหตุยังคงแรงอยู่ ใครที่จะเดินทาง หรือต้องตัดสินใจอะไรที่รีบเร่ง ต้องมีสติและรอบคอบให้มากๆ นะครับ มาต่อกันที่เรื่องของความรักกันบ้างนะครับ สำหรับคนโสดวันนี้มีเกณฑ์จะได้พบเจอคนที่น่าสนใจจากการเข้าสังคม หรือการติดต่องานนะครับ ลองเปิดใจดู ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์ยังคงไปได้ดีครับ แต่ต้องระวังเรื่องการใช้อารมณ์เข้าหากัน เพราะอาจจะทำให้บรรยากาศดีๆ เสียไปได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ทีนี้มาดูฤกษ์ดีและสีมงคลประจำวันนี้กันครับ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือ 9 นาฬิกา 9 นาที ถึง 10 นาฬิกา 50 นาทีนะครับ ส่วนสีมงคลที่ช่วยเสริมดวงในวันนี้ได้แก่ สีส้ม สีแดง สีชมพู และสีเทาดำครับ ส่วนสีที่ควรเลี่ยงคือ สีขาวและสีครีมครับ และถ้าอยากมีโชคลาภให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกและทิศใต้ครับ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด ดวงชะตาตามปีเกิดครับ วันนี้เป็นวันเถาะธาตุไฟ ซึ่งจะถูกโฉลกกับผู้ที่เกิดปีจอ มะเม และกุลเป็นพิเศษ คุณจะมีโชคด้านการงาน การเงิน และได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เป็นอย่างดีครับ แต่สำหรับปีที่ต้องระวังเป็นพิเศษ คนเกิดปีระกาต้องระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง และการมีปากเสียงกับคนรอบข้างครับ คนเกิดปีชวดต้องระวังรายจ่ายที่จะบานปลาย และปัญหาที่เกิดจากการไว้ใจคนอื่นมากเกินไปครับ และคนเกิดปีมะเมีย ต้องระวังความขัดแย้งภายในครอบครัว และการตัดสินใจที่ผิดพลาดครับ และสำหรับใครที่มีบุตรหลานเกิดในวันนี้ ถ้าเกิดช่วงเช้า คือตี 5 ถึง 10 โมง 59 นาทีนะครับ เด็กคนนี้จะฉลาด มีความมั่นใจสูง เหมาะกับงานวิชาการครับ ถ้าเกิดช่วงกลางวัน คือ 11 โมงถึงบ่าย 3 โมง 59 นาทีนะครับ จะเป็นเด็กร่าเริง มีเสน่ห์ด้านการพูดจา เหมาะกับงานการตลาดและประชาสัมพันธ์ครับ และถ้าเกิดช่วงเย็นถึงดึกก็คือ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ จะเป็นคนขยัน มุ่งมั่น อดทน และมีความรับผิดชอบสูงครับ เหมาะกับอาชีพผู้บริหารหรืองานด้านกฎหมายครับ โดยสรุปแล้ว วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการเริ่มต้น แต่ต้องมาพร้อมกับความไม่ประมาทนะครับ ใช้สติในการเดินทางและการตัดสินใจ ส่วนปีที่ดวงดีก็ขอให้รีบคว้าโอกาสไว้ และปีที่ต้องระวังก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างรอบคอบนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคำพยากรณ์ในวันนี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญกดแชร์ ส่งต่อข้อมูลดีๆ นี้ไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้เตรียมตัวรับมือกับวันใหม่ และอย่าลืมกดติดตาม พร้อมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปพยากรณ์ดวงชะตาแม่นๆ ในทุกๆวัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน มีสติในการใช้ชีวิต แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง